ถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้ดิฉันจะขออธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการต่อสายไฟให้ละเอียดมากขึ้นนะคะ เราเรียกภาพของอุปกรณ์ที่มีการต่อสายไฟเรียบร้อยนี้ว่า แผนผังการต่อไฟ หรือ Wiring Diagram จากการที่ได้ฝึกต่อสายไฟไปเมื่อสักครู่นั้น จะเป็นประโยชน์มากสำหรับการต่อสายไฟ และการประกอบเครื่องจักรในหน้างานจริง แต่ในทางตรงกันข้าม ในวงจรที่มีความซับซ้อน ลำดับในการทำงานจะเข้าใจยากขึ้น จึงจำเป็นต้องมีการใช้วิธีอื่นสำหรับอธิบายเพิ่มเติม ทีนี้เพื่อเป็นการอธิบายให้ง่ายขึ้นนั้น เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า แผนผังซีเควนซ์ แผนผังซีเควนซ์เป็นการขีดเส้นตรง แล้วเรียงลำดับหน้าสัมผัส และรีเลย์ตามลำดับการควบคุม จากแผนผังนี้ เนื่องจากถูกเขียนไว้อย่างเป็นมาตรฐาน ทำให้ไม่ว่าใครดูก็เข้าใจได้ ง่ายและเข้าใจง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปมีวิธีการอธิบายด้วยโฟลว์ชาร์ต ซึ่งจะมีประโยชน์ในเวลาคิดการควบคุมเป็นขั้นตอน เมื่อเราเสียบไฟ หลอดไฟสีเขียวก็จะสว่าง และหลอดไฟสีแดงก็จะดับ และเมื่อเรากดปุ่ม on off จะสามารถเลือกได้ว่าจะกลับไปสู่สภาพเดิม หรือจะให้ไปยังขั้นตอนต่อไป อีกอย่างยังมีสูตร Time Chart ที่สะดวกต่อการคิดเรื่องการควบคุมอุปกรณ์ Timing จิกในแนวนอนเรียงอุปกรณ์ควบคุม และจิกในแนวตั้งแสดงการเปลี่ยนแปลงเวลา พอปุ่ม On รีเลย์ทำงาน หลอดไฟสีเขียวปิด และหลอดไฟสีแดงเปิด แต่พอปุ่ม Off จุดเชื่อมของรีเลย์ขาดไป และจะทำให้หลอดไฟสีแดงปิด และหลอดไฟสีเขียวเปิดขึ้นอีกครั้ง ยิ่งการควบคุมเพิ่มมากขึ้น ก็จะยิ่งซับซ้อนมากขึ้น วิธีการอธิบายแบบนี้ทำให้สามารถออกแบบการควบคุมซีเควนซ์ได้ง่ายขึ้นค่ะ จากที่เราได้เรียนมาเบื้องต้น จนถึงตอนนี้ พี แอล ซี คือ สิ่งที่ควบคุมซีเควนซ์ที่อาศัยหลักการพื้นฐานของรีเลย์และสวิตช์ ซึ่งในปัจจุบันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามาก พอจะเข้าใจมากขึ้นหรือยังคะ ในบทต่อไปเราจะมาเรียนรู้และทำความรู้จักกับวิธีการใช้และส่วนประกอบของ พี แอล ซี ที่แสนสะดวกกันนะคะ